สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณแม่พาเที่ยวนะคะ วันนี้แม่ก็จะมาทำเมนู ผัดกะเพรากุ้งค่ะ แกะกุ้ง เด็ดใบกะเพราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ผัดกุ้งก่อนเลยเพราะว่าเหมือนเดิม จะต้องแบ่งเอาไว้ให้น้องฟ้าใสก่อนค่ะ ผัดกุ้งก่อนนะคะ เดี๋ยวผัดกุ้งให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็จะปรุงก่อนเนาะ จะได้แบ่งเอาไว้ให้น้องฟ้าใส แล้วเราจะใส่พริกที่หลังนะคะ เพราะแม่ทำกับข้าวแม่ต้องทำแบบนี้ น้ำมันหอย ตาล ผัดให้น้องฟ้าใสใส่เครื่องปรุงพอมันมีรสชาตินะคะ นิดนึง เราแบ่งออกไว้ให้น้องหน่อยเดียว แล้วเราก็จะใส่พริกเลยค่ะ กุ้งสุกแล้ว เดี๋ยวตักข้าวให้น้องฟ้าใสก่อนนะคะ นิดเดียวทัพพีเล็กๆอ่ะ แค่นี้ก็พอแล้ว ตักออกให้น้องฟ้าใสแล้วนะคะ แล้วก็ ใส่พริกแกงได้เลย ผงอร่อยนิดนึง ใบกะเพราค่ะ ใส่ใบกะเพราแล้วนะคะ คนจุ้นก็มาจุ้นเหมือนเดิมค่ะนี่ จุ้นแม่เหมือนเดิม จ้า อ้าว เดี๋ยวตักข้าวมาราดเลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว หอม ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ จัดใส่จาน เป็นอาหารจานเดียวค่ะวันนี้ข้าวราด ผัดกะเพรากุ้ง ต้องเป็นผัดกะเพรากุ้งราดข้าวสิเนาะ ค่ะ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้องฟ้าใส ข้าวตัวเองไม่กินค่ะแย่งแต่ข้าวพี่ อร่อยไหมคะพี่ กินแตงอะค่ะ แย่งแตงพี่ ชอบกับแตง แต่กินแต่เม็ดมันนะคะ แตงเขาค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมบอกก่อนเร็ว